หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องกระบี่จงมาประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมัน บทที่สี่สิบหกมีดทับกระโปรง หลังจากที่เด็กหนุ่มรองเท้าแตะออกจากห้องไปได้ไม่นานเท่าไหร่เด็กสาวชุดเขียวก็กระทืบเท้าแรงๆครั้งหนึ่งหมายจะวิ่งตามไปแต่กลับถูกชายวัยกลางคนที่เปลี่ยนจากอาจารย์รวนเป็นช่างรวนเรียกเอาตัวไว้เขากล่าวด้วยสีหน้าจริงจังซิ่วซิ่วหากเจ้าเข้าไปมีเอี่ยวด้วยตอนนี้มีแต่จะช่วยให้ยิ่งแย่กลับจะเป็นการทำร้ายเฉินผิงอันเมื่อถึงเวลานั้นแหละที่จะเรียกว่าหายนะซึ่งไม่มีทางฟื้นคืนตลอดกาลรวนซิ่วก็ไม่ได้หันตัวกลับมาเพียงสะบัดหน้าผมหางม้าดำมันเป็นวาวเหวี่ยงตัวอยู่กลางอากาศด้วยองศาที่งดงามสายตาของเด็กสาวคมกริบน้ำเสียงแทบจะใกล้เคียงกับการกล่าวประณามท่านพ่อเรื่องของหลิวเส้นหยางท่านเองก็ไม่ได้เข้าไปมีเอี่ยวด้วยแล้วผลล่ะเป็นอย่างไร ชายวัยกลางคนอ้าปากจะพูดแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถข่มกลั้นไม่เปิดเผยเจตนารมณ์สวรรค์เอาไว้ได้เขาเพียงกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าเชื่อพ่อเถอะความช่วยเหลือยิ่งใหญ่ที่สุดที่เจ้าทำให้เด็กหนุ่มคนนั้นได้ในเวลานี้ก็คือพยายามบอกให้เขารู้ถึงความลับและกฎเกณฑ์ของถ้ำสวรรค์แห่งนี้ ให้เขาทำทุกอย่าง ตามกรอบที่กำหนดไว้ สวรรค์ลิขิตชัยภูมิอำนวย มนุษย์สามัคคีช่วงชิงมาได้มากเท่าไรก็ให้มากเท่านั้น รวนซิ่วเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจจึงยังลังเลตัดสินใจไม่ได้ชายวัยกลางคนโบกมือกำชับอย่างอดทนน้ำผึ้งหยดเดียวแท้ๆเจ้าคือลูกสาวของข้ารวนฉง ต่อให้ก้อนหินที่เด็กหนุ่มจากตรอกหนีผิงโยนลงไปในบ่อจะใหญ่แค่ไหน น้ำที่กระเซ็นออกมาก็ย่อมต้องมีจำกัดไม่มีทางที่จะไปรบกวนตะภาพเท่าใต้น้ำนั่นได้ นี่หมายความว่าทุกเรื่องยังมีโอกาสพลิกฟื้นทว่าหากเป็นเจ้ารวนซิ่วกลับไม่เหมือนกันจำเอาไว้ว่าทุกครั้งที่พบเจอเรื่องใหญ่ต้องเยือกเย็นเข้าไว้บอกให้เจ้าอ่านหนังสือให้มากๆก็ไม่ยอมฟังจิตใจเจ้าเทียบกับเด็กหนุ่มยากจนคนหนึ่งไม่ได้เลยด้วยซ้ำเสียแรงเปล่าที่เจ้าเป็นผู้ฝึกตน อันที่จริงตอนสุดท้ายที่ชายวัยกลางคนพูดประโยคนี้ออกมาเขาก็ให้รู้สึกเสียใจภายหลังช่วยไม่ได้เวลาพูดกับบุตรสาวของตัวเองทีไรประโยคสุดท้ายของชายฉกรรจ์ก็มักจะเลื่อยขาเก้าอี้ตัวเองเสมอยังดีที่คราวนี้เด็กสาวไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนางเพียงก้าวเร็วๆออกไปจากห้องทิ้งชายวัยกลางคนที่อารมณ์ซับซ้อนเอาไว้ ชายที่ชื่อจริงคือรวนฉง ยกเก้าอี้มานั่งกุมข้อมือของเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่จังหวะชีพจรของอีกฝ่ายวุ่นวายและย่ำแย่ถึงขีดสุดชายฉกรรจ์ที่เดิมทีก็อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วสีหน้ายิ่งดำคล้ำเริ่มบ่นพึมพำฉีจิงชุนก็จริงๆเลยเขาตะวันเที่ยงฉวยโอกาสอย่างนี้ต่อให้ไม่สามารถทำตามกฎขับไล่พวกเขาออกไปจากพื้นที่ได้ก็อย่างน้อยก็ควรจะสั่งสอนควรจะเชือดไก่ให้ลิงดูซะบ้าง ต่อให้ฆ่าไม่ได้ตีสักสองสามทีจะมีปัญหาอะไร หาไม่แล้วหากวันหน้าสถานที่แห่งนี้มีคนหน้าใหม่แห่เข้ามากันเรื่อยๆ คนดีคนเลวก็ยิ่งปะปนกันมั่วเข้าไปใหญ่ แบบนั้นจะไม่ยุ่งวุ่นวายหรอกหรือ ทำไมเพราะคิดว่าจะอย่างไรซะอีกไม่กี่วันก็จะต้องลาออกแล้วอย่างมากก็แค่ทิ้งกองปัญหาเอาไว้ให้ข้างั้นหรือไหนบอกว่าบัณฑิตมีความรับผิดชอบอย่างไรล่ะ หมอเฒ่าไร้ความสามารถที่นั่งสังเกตการอยู่ด้านข้างอย่างระมัดระวังย่อมไม่กล้าสอดปาก เพราะไม่อยากจะหาเรื่องใส่ตัวผู้เฒ่าแค่กล้านินทาอยู่ในใจเท่านั้นว่าไหนใครบอกว่าทุกครั้งที่พบเจอเรื่องใหญ่ต้องเยือกเย็นเข้าไว้ไงล่ะ รวนฉงบนจบสุดท้ายก็ถอนหายใจหนึ่งที เฮ้ยฉีจิงชุนไม่อาจทำทุกอย่างได้ดังใจปรารถนาเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ คำพูดก่อนหน้านี้เจ้าคิดซะว่าเป็นลมที่พัดผ่านหูไปก็แล้วกัน แต่ประโยคนี้เจ้าห้ามทำเป็นไม่ได้ยินเชียวนะ อันที่จริงเฒ่าแก่ชรา ร้านตระกูลหยางเงี่ยหูแอบฟังมาโดยตลอดพอฟังอีกฝ่ายกล่าวจบก็พลันเกิดความนับถือในใจคิดว่าไม่เสียแรงที่เป็นเซิ่งเหรินผู้รับหน้าที่พิทักษ์ถ้ำสวรรค์คนถัดไป หนังหน้าหนาจนต้านรับกระบี่บินได้เลย รวนฉงพลันหันมามองผู้เฒ่าถามว่า เคยได้ยินคนพูดว่าบุตรสาวที่ออกเรือนก็เหมือนน้ำที่สาดออกไป นี่ขนาดนางยังไม่ได้แต่งงานหาเหวอะไรเลยนะแต่ดันยื่นแขนออกไปหาคนนอกแล้วหรือ ผู้เฒ่าเก็บปากเก็บคำมานานแล้วอดคิดไม่ได้ว่าควรจะพูดเตือนด้วยความหวังดีสักหน่อย หาไม่แล้วคงผิดต่อคุณธรรมอันแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าในใจตนดังนั้นจึงปลุกระดมความกล้าเอ่ยว่าอาจารย์รวน เป็นเพราะสายตาของข้าผู้อาวุโสพลาเลือนหรือไม่ถึงไม่รู้สึกว่าดูเหมือนเด็กหนุ่มนั่นจะไม่ได้ชอบซิ่วซิ่วของท่านสักเท่าไหร่เลย รวนฉงมองหน้าผู้เฒ่าด้วยสายตาเวทนา กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ไม่ต้องสงสัยเลย เจ้าแก่จนหูตาพร่าเลือนแล้วจริงๆนั่นแหละ ผู้เฒ่าเองก็ใช้สายตาเวทนามองชายฉกรรจ์ คนทั้งสองต่างก็เงียบงันกันไปรวนซิ่วไล่ตามไปทันเฉินผิงอันตรงบ่อน้ำนางเองก็ไม่พูดอะไรเหมือนกันคล้ายไม่รู้ว่าควรจะเปิดปากอย่างไร เฉินผิงอันหันไปยิ้มให้นางจำได้ว่าตอนที่พบกันครั้งแรกบนหินหลังควาย ยังนึกไปว่านางเป็นใบ้หรือไม่ก็ไม่สามารถพูดภาษาถิ่นของเมืองเล็กแห่งนี้ได้ตอนนี้ถึงเพิ่งรู้ว่าที่แท้นางก็แค่ไม่ชอบพูดเท่านั้นนางเดินตามรอยเท้าของเด็กหนุ่มมุ่งหน้าไปทางสะพานและในที่สุดเด็กสาวก็ปลุกความกล้าให้กับตัวเองได้แล้วก็พูดว่า เฉินผิงอันข้าชื่อรวนซิ่วบิดาข้าชื่อรวนฉงเป็นช่างหลอมกระบี่คนหนึ่งข้าฝึกตีเหล็กหลอมกระบี่กับบิดามาตั้งแต่เล็ก ครั้งนี้มาที่เมืองของพวกเจ้าบิดาข้าบอกว่าเพราะได้รับคำไหว้วานจากสำนัก บวกกับที่ดินและน้ำของที่นี่เหมาะกับการหลอมกระบี่มากที่สุดดังนั้นถึงได้เหยียบเข้ามาในน้ำขุ่นบ่อนี้อันที่จริงในใจข้ารู้ดีว่าบิดาต้องการหาโชควาสนาให้แก่ข้าเขาเป็นคนที่ต่อให้ตายก็ต้องรักษาหน้าไว้ก่อน ก็เหมือนกับหลิวเซียนหยางเพื่อนของเจ้าอันที่จริงที่บิดาข้าอยากรับเขาเป็นศิษย์มากๆบางทีเจ้าอาจไม่รู้ว่าหากในอนาคตบิดาข้าเลือกที่จะตั้งสำนักอยู่ที่นี่ตัวเลือกของคนที่จะมาเป็นศิษย์ใหญ่เปิดสำนักนั้นสำคัญมากดังนั้นใช่ว่าเขาเห็นคนจะตายแล้วไม่ช่วยเจ้าอย่าได้โทษเขาเลยเฉินผิงอันส่ายหน้าข้าไม่ได้โทษพ่อเจ้ากล่าวมาถึงตรงนี้เด็กหนุ่มรองเท้าแตะก็หยุดชะงักไปครู่ใช้หลังมือถูปลายคางกล่าวด้วยน้ำเสียงขมขื่นรู้ว่าไม่ควรจะโทษคนอื่นแต่อันที่จริงในใจกลับโกรธมากโกรธมากที่ทำไมพ่อเจ้าถึงไม่รับหลิวเซียนหยางเป็นศิษย์เร็วกว่านี้โกรธที่ทำไมตอนหลิวเซียนหยางเกิดเรื่องถึงไม่มีคนช่วยห้าม ต่อให้รู้ว่าคิดแบบนี้ไม่ถูกต้อง แต่ข้าก็ยังโกรธมากอยู่ดีหลวนซิ่วพยักหน้ารับ นี่เป็นอารมณ์ของคนปกติเฉินผิงอันไม่คิดจะเสียเวลาอยู่ที่นี่จริงถามว่าแม่นางรวนเจ้ามาหาข้ามีธุระอะไรหรือรวนซิ่วถามอย่างระมัดระวังตอนนี้เจ้าคงไม่ได้คิดจะไปแก้แค้นคนของเขาตะวันเที่ยงหรอกกระมัง เฉินผิงอันไม่ตอบทั้งไม่ปฏิเสธแล้วก็ไม่ยอมรับเดิมทีเด็กสาวก็ไม่ใช่คนที่ถนัดเลือกใช้คำพูดอยู่แล้วดังนั้นพอคิดถึงอะไรได้นางก็พูดออกมาเลยเจ้าอย่ามุทะลุเด็ดขาดเดิมทีเขาตะวันเที่ยงก็เป็นสำนักใหญ่ที่มีชื่อเสียงของแจกันสมบัติทวีบุรพาเราอยู่แล้ว อันที่จริงสถานะวานอนเฒ่าตัวนั้นไม่ได้แตกต่างจากบุรพาจารย์ของเขาตะวันเที่ยงเลย ต่อให้เมื่ออยู่ที่นี่วานอนเฒ่าจะไม่สามารถใช้เวทคาถาใดๆได้ แต่หากคิดจะจัดการกับเจ้ากลับเป็นเรื่องที่ง่ายมาก อีกอย่างหลังจากที่เขาทำร้ายหลิวเซียนหยางบาดเจ็บสาหัสแล้ว ท่านฉีต้องลงโทษเขาแน่นอนอย่างน้อยเจ้าก็ไม่ต้อง เป็นกังวลว่าเรื่องนี้จะถูกมองเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เฉินผิงอันตัดบทคำพูดของเด็กสาว คำว่าลงโทษที่แม่นางรวนพูดหมายถึงฆาตกรที่ฆ่าคนจะถูกขับออกจากเมืองใช่ไหมรวนซิ่วตะลึงงันเฉินผิงอันคลี่ยิ้ม กลับเป็นฝ่ายปลอบใจเด็กสาวเสียเองสายตาของเขาจริงใจ ใสกระจ่างดุจน้ำในลำธารแม่นางรวนความหวังดีของเจ้าข้ารับไว้แล้วแน่นอนว่าข้าย่อมไม่โง่ถึงขนาดบุกเข้าไปแลกชีวิตกับเทพเซียนประเภทนั้นโดยตรงรวนซิ่วรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก จึงตบอกตัวเองเบาๆด้วยความเคยชินบางทีนางอาจจะรู้สึกว่าการกระทำของตัวเองเด็กเกินไปไม่สง่างามมากพอไม่เหมือนกับคุณหนูตระกูลใหญ่รอยยิ้มของเด็กสาวที่มัดผมหางม้าจึงดูกระดากใจเล็กน้อย เฉินผิงอันยิ้มตามนางไปด้วย ก่อนที่เขาจะพูดว่าคราวก่อนให้ปลาเจ้าไปแค่สามตัวข้าขี้เหนียวเกินไปจริงๆรวนซิ่วเขินอายเล็กน้อยแต่ไม่นานก็ถามอย่างเป็นกังวลมากกว่ามือซ้ายของเจ้าเฉินผิงอันยกมือซ้ายที่พันแผลไว้อย่างแน่นหนาขึ้นมาไม่เป็นอะไรมากแล้วล่ะหลวนซิ่วปรับอารมณ์ของตัวเองอยู่ชั่วครู่ก็เอ่ยขึ้นช้าๆเฉินผิงอันอย่าบุ่มบามเด็ดขาดตอนนี้สภาพการของท่านฉีก็ค่อนข้างจะยากลำบากอีกทั้งตอนที่ท่านฉี เปลี่ยนมือกับบิดาของข้าพเจ้าอาจจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเมืองเล็กแห่งนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์พลิกฟ้าพลิกดินอย่างใหม่ จะดีหรือร้ายตอนนี้ยังไม่อาจบอกได้ จึงควรอยู่อย่างสงบไม่ควรบุมบามเคลื่อนไหว เฉินผิงอันพยักหน้ารับ ตกลงหลวนซิ่วกลับรู้สึกร้อนใจอย่างบอกไม่ถูก หากจะสืบสาวกันถึงแก่นแล้วคงจะเป็นเพราะตัวนางเป็นคนใจร้อนมากเกินไปเพราะหากดูตามนิสัยของนางเดิมทีเวลาที่นาง อาจบุกไปฆ่าวานอนเฒ่าของตะวันเที่ยงผู้นั้นแล้วแต่ตอนนี้นางกลับต้องมาพูดจาเกลี้ยกล่อมไม่ให้เด็กหนุ่มไปเสี่ยงอันตรายนี่ผิดไปจากความตั้งใจเดิมของนางมาก แต่ปัญหาก็อย่างที่นางบอกไปก่อนหน้านี้จากแนวโน้มของสถานการณ์ในเวลานี้ผู้คนควรนิ่งเฉยไม่ควรเคลื่อนไหวกันจริงๆและนี่ก็เป็นลางสังหรณ์ของตัวนางเองด้วย หากนางหลวนซิ่ว แล่นไปทวงถามความยุติธรรมให้กับคนอื่นต่อให้จะสร้างปัญหาที่ใหญ่จนทะลุแผ่นฟ้า แต่บิดานางก็ไม่มีทางที่จะนิ่งดูดายซ้ำยังอาจจะสยบเรื่องทั้งหมดลงได้ แต่เฉินผิงอันที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้จะเป็นหรือตายเขากลับต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองทั้งหมด เฉินผิงอันบอกลากับหลวนซิ่วแล้วก็วิ่งไปทางสะพานเพียงลำพัง เมื่อบอกลากับเด็กสาวคนหนึ่งมาก็ได้มาเจอกับเด็กสาวอีกคน บนขั้นบันไดหินทางทิศใต้ของสะพานมีเด็กสาวที่วางกระบี่กับดาบทับซ้อนกันนั่งอยู่คนหนึ่งสีหน้าของนางเคร่งเครียดอย่างยิ่งนางสวมชุดกระโปรงยาวสีเขียวเข้มคิ้วทั้งคู่ดุจกระบี่เรียวยาวริมฝีปากอิ่มเต็มเม้มแน่น ข้างกายมีถุงผ้าปักดิ้นสีทองงดงามสองถุงวางเอาไว้เฉินผิงอันวิ่งเร็วๆไปทางสะพานเพิ่งมาถึงตีนบันไดหินเด็กสาวหนิงเหยาก็โยนถุงเงินสองถุงมาให้เขาเอ่ยเสียงเรียบเฉย คืนให้เจ้าเฉินผิงอันยืนอยู่ล่างบันไดมือทั้งสองข้างก็ยื่นไปรับถุงเงินทั้งสองเอาไว้ฉับพลันนั้นเขาไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีหนิงเหยากล่าวสีหน้าเคร่งเครียดตกลงกันไว้แล้วว่าจะต้องคุ้มครองความปลอดภัยของหลิวเซียนหยางตอนนี้ข้าไม่อาจทำได้ เป็นข้าหนิงเหยาที่ผิดต่อเจ้าเฉินผิงอันและหลิวเซียนหยาง เด็กสาวรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเด็กหนุ่มในเมืองแห่งนี้มีเรือนกายและจิตวิญญาณของคนธรรมดาเมื่อถูกบุคคลของตระกูลเซียนต่อยจนหน้าอกแหลกเละไปแล้วใครก็ไม่อาจช่วยได้อีกอย่างหากหลิวเซียนหยางรอดต่อให้มีโอกาสเพียงเสี้ยวเดียว ด้วยนิสัยดีเกินเหตุของเฉินผิงอันเกรงว่าคงจะรออยู่ที่ร้านตีเหล็กตลอดเวลาต่อให้ถูกคนตัดหัวก็ไม่มีทางเดินออกห่างจากที่นั่นแม้แต่ครึ่งก้าว เฉินผิงอันเดินขึ้นบันไดมานั่งยองๆอยู่ห่างจากนางไปไม่ไกลส่งถุงเงินทั้งสองคืนให้เด็กสาวพูดเบาๆว่าแม่นางหนิงเงินเจ้าเก็บไว้เถอะบวกกับถุงที่อยู่ในบ้านข้าที่ตรอกหนีผิงนั่นด้วย เจ้าเอาไปให้หมดเลยข้าไม่ต้องการพวกมันอีกแล้ววันหน้าหากเป็นไปได้หวังว่าเจ้าจะช่วยนำเงินเหล่านี้ไปจ้างคนให้มาช่วยดูแลบ้านของข้าและหลิวเซียนหยางบ้างก็พอ เด็กสาวไม่ได้รับถุงเงินมา นางโกรธจัดจนกลายเป็นหัวเราะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นจะให้ข้าช่วยเจ้าติดกลอนคู่และภาพ เทพทวารบาล ทุกตรุษจีนด้วยหรือไม่ เฉินผิงอันตอบด้วยสีหน้าจริงจังหากทำได้ย่อมดีที่สุด เด็กสาวโกรธจนควันแทบออกจากทวารทั้งเจ็ด ถึงกับพลุสวาทเสียงดัง ตอนเด็กเคยถูกหางวัวฟาดหน้านึกว่าเก่งนักใช่ไหม นึกว่าจะทำเรื่องโง่ๆได้อย่างมีเหตุผลแล้วล่ะสิมันน่าโมโหนัก สรุปเลยก็คือเรื่องนี้เจ้าเฉินผิงอันไม่ต้องมายุ่งเจ้านึกว่าแค่ฝีมือกระจอกกระจอกของเจ้าจะสามารถรับมือกับวานอนย้ายภูเขาตัวหนึ่งของเขาตะวันเที่ยงได้งั้นหรือ บ้านเก่าๆหลังนั้นของหลิวเซียนหยางวันหน้าเจ้าก็ดูแลเอาเองเถอะ กลอนคู่ภาพทวารบาลหน้าประตูบ้านเจ้า เจ้าก็ใส่หัวไปซื้อมาเองข้าหนิงเหยาไม่รับใช้เจ้าหรอกเฉินผิงอันมองเด็กสาวพลางก็พูดว่าแม่นางหนิง แม้ข้าจะเพิ่งรู้จักเจ้าได้ไม่นานแต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าแน่ใจมากก็คือหากเจ้ามั่นใจว่าสามารถช่วยหลิวเซียนหยางแก้แค้นได้เจ้าย่อมไม่มีทางคืนเงินสองถุงนี้ให้แก่ข้าแน่นอน อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในเวลานี้เฉินผิงอันวางถุงเงินสองใบไว้บนขั้นบันไดระหว่างคนทั้งสองแม่นางหนิงนี่มันเวลาอะไรแล้วเจ้ารู้สึกว่าข้ายังมีอารมณ์มาพูดเกรงใจกับเจ้าอีกงั้นหรือเจ้ากับข้าและหลิวเซียนหยางก็แค่ทำข้อตกลงร่วมกันครั้งหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ว่าเจ้าตั้งใจขุดหลุมเล่นงานพวกเราเสียหน่อยเพียงแต่ว่าเมื่อต้องมาเจอกับหายนะจากสวรรค์ภัยพิบัติจากมนุษย์เช่นนี้ไม่ว่าใครก็คิดไม่ถึงแล้วจะให้เจ้าต้องเอาชีวิตมาชดใช้ได้อย่างไร เชื่อข้าเถอะ ไม่ใช่แค่ข้าเฉินผิงอันที่ไม่ต้องการให้เป็นเช่นนี้ แม้แต่เจ้าโง่หลิวเซียนหยางนั่นก็ไม่ต้องการเหมือนกันหากเขาสามารถพูดได้คงพูดว่าเรื่องของผู้ชายผู้หญิงไม่ต้องมายุ่ง เด็กหนุ่มพลันยิ้มกว้างแน่นอนว่าหากเป็นข้าย่อมไม่กล้าพูดแบบนี้กับแม่นางหนิงมือทั้งคู่ของหนิงเหยาวางทาบลงบนกระบี่ยาวฝักขาวรีตาลง ประโยคของข้าก่อนหน้านี้ครึ่งหนึ่งคือคำพูดส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือความละอายใจนอกจากนั้นก็คือนับตั้งแต่ที่เดินทางจากบ้านของตัวเองมาข้าหนิงเหยาพเนจรไปทั่วล่าไม่มีหลุมอุปสรรคใดที่พบเจอแล้วข้าจะเดินอ้อมไป เด็กสาวยื่นนิ้วโป้งชี้ไปที่หัวใจของตัวเองตรงนี้ก็เหมือนกัน เฉินผิงอันครุ่นคิด แม่นางหนิงก่อนที่เจ้าจะลงมือให้ข้าไปหาคนสามคนก่อนได้หรือไม่ หลังจากนั้นพวกเรา ค่อยมาจัดการธุระของใครของมัน หนิงเหยาถามใช้เวลานานแค่ไหนเฉินผิงอันตอบอย่างไม่ลังเลมากสุดครึ่งวัน หนิงเหยาถามอีกนอกจากฉีจิ้งชุนแล้ว อีกสองคนคือใครเฉินผิงอันส่ายหน้าแม่นางหนิงเจ้าอย่าถามอีกเลยหนิงเหยาขมวดคิ้วพูด ผู้ตรวจการที่ดูแลกิจการงานเตาเผาไม่อาจช่วยอะไรได้ เจ้านึกว่านี่เป็นเรื่องเล็กอย่างขโมยไก่จับหมาชนวัวบนถนนอย่างนั้นหรือ เฉินผิงอันทำท่าจะลุกขึ้นยืนหนิงเหยากลับตวาดเสียงหนักขึ้นมาเสียก่อนเอาเงินไปด้วยเฉินผิงอันจึงได้แต่เก็บถุงเงินไปเฉินผิงอันเจ้ารอเดี๋ยว หมุนตัวกลับไปก่อน พอบอกให้เฉินผิงอันหมุนตัวกลับไปแล้วหนิงเหยาก็พลันโน้มตัวลงเลิกกระโปรงขึ้นปลดเอามีดสั้นลักษณะโบราณแต่เรียบง่ายเล่มหนึ่งที่รัดไว้ตรงน่องขาล่างออกมา พอยื่นขึ้นก็ส่งมันให้กับเด็กหนุ่มพลางก็กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังอย่างถึงที่สุด นี่คือมีดทับกระโปรงที่มีเฉพาะในบ้านเกิดของข้าผู้หญิงทุกคนจะต้องมีพกติดตัวในเมื่อสถานการณ์คับขันย่อมต้องดูที่ความสะดวกเป็นหลัก ข้าจึงไม่มัวมาเคร่งครัดกับธรรมเนียมอะไรอีกแล้วแต่เจ้าอย่าลืมว่ามีดเล่มนี้ให้เจ้ายืมเท่านั้นไม่ได้ยกให้เลยเฉินผิงอันมึนงงเล็กน้อยแต่ก็ยังยื่นมือข้างหนึ่งออกไปรับมีดสั้นเล่มนั้นมา เด็กสาวกล่าวคุนเคืองใช้สองมือรู้จักมารยาทเล็กๆน้อยๆบ้างได้ไหม เด็กหนุ่มรีบยกมืออีกข้างหนึ่งแต่ก็ยังฉงนสนเท่อยู่ดีหนิงเหยาพูดไม่สบอารมณ์ เจ้านึกว่าอาศัยแค่เศษกระเบื้องไม่กี่ชิ้นสามารถจะฆ่าวานอนย้ายภูเขาตัวนั้นได้หรือใช่จินเจียนก็แค่คนที่ยังเดินบนเส้นทางของการฝึกตนได้ไม่ไกลเท่าไรแล้วนับภาษาอะไรกับที่เดรัจฉานเฒ่าของเขาตะวันเที่ยงตัวนั้นเกิดมาเพื่อประหลาดเกินผู้อื่นหนังหนาเป็นที่สุดอย่าว่าแต่เศษกระเบื้องเลยต่อให้เป็นอาวุธของตระกูลเซียนทั่วไปก็ยังไม่สามารถทำร้ายเดรัจฉานเฒ่าตัวนั้นได้แม้รอยขีดข่วน หากตัวเองต้องตาย แต่อีกฝ่ายมีรอยแผลแค่สองเส้นจะมีความหมายอะไรไม่ต่างจากผายลมที่ไร้ประโยชน์ เด็กหนุ่มที่ใช้สองมือรับมีดสั้นแต่ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไรสีหน้า จึงเหยเกไปเล็กน้อยหนิงเหยาถลึงตาใส่ จะถือมีดไปฟันคนอยู่แล้ว แต่ฟังคำด่าสองคำสามคำไม่ได้งั้นหรือ เฉินผิงอันไร้คำพูดตอบโต้ไม่รู้ว่าทำไมเด็กหนุ่มถึงนั่งกลับลงไปยังตำแหน่งเดิมบนบันไดหินเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าทางทิศใต้ เด็กสาวยืนอยู่ข้างกายเด็กหนุ่มเฉินผิงอันพูดเกลี้ยกล่อมเป็นครั้งสุดท้าย จะต้องมีคนตายจริงๆนะ เด็กสาวยกมือสองข้างขึ้นกอดอกเอวด้านหนึ่งพกกระบี่อีกด้านหนึ่งห้อยดาบ นางกล่าวด้วยสีหน้าเฉยเมย ข้าเคยเห็นคนตายมามากกว่าที่เจ้าเคยเห็นคนเป็นซะอีก จากนั้นนางก็จงใจกล่าวด้วยน้ำเสียงเนิบช้าสบายอารมณ์มีดทับกระโปรงเล่มนั้นเจ้าสามารถรัดไว้ที่แขนซ่อนไว้ในแขนเสื้อเฉินผิงอันพยักหน้ารับตกลงแล้วเฉินผิงอันก็ตบเข่าตัวเองแรงๆหนึ่งครั้งลุกขึ้นยืนพูดขึ้นกระทันหันว่า ได้รู้จักกับพวกเจ้าข้าดีใจมากเด็กสาวหมุนตัวเดินนำขึ้นไปบนสะพานก่อนเด็กสาวท่วงท่าองอาจน่าประทับใจเรือนกายข้างหนึ่งพกกระบี่ยาวฝักสีขาวราวหิมะส่วนอีกข้างหนึ่งพกดาบแคบฝักสีเขียวอ่อน เงาร่างของนาง ในเวลานี้คือภาพที่งดงามที่สุดเท่าที่เด็กหนุ่มเคยพบเจอมาในชีวิตไม่มีสิ่งใดมาเทียบเทียมได้ บัดนี้เด็กหนุ่มพลันรู้สึกว่า ต่อให้ตัวเองสามารถเดินออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้ก็คงไม่มีทางได้พบภาพเหตุการณ์ที่น่าประทับใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว ชีวิตนี้เกิดมาไม่เสียเปล่าดังนั้นเด็กหนุ่มที่เดิมทีได้ฟังคำพูดของนักพรตลู่จึงกลายมาเป็นคนที่กลัวตายและรักชีวิตมากขึ้นบัดนี้จึงกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่ไม่กลัวตายเลยแม้แต่น้อยตายก็ตายสิสิ